สวัสดีครับเจอกิตติแล้วครับ ThaiTime Channel นะครับวันนี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับมาโครงการของน้องน้ำผึ้งครับ นะ ร้าน สุวรรณค้าไม้นะครับ เป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับ ดูแล้วหน้าบ้าน เนี่ยกว้างก็ประมาณสัก ห้องนอนซ้ายขวานี่3 เมตร3 เมตร 6 6 7 เมตร 50ครับนะฮะ แล้วก็ ลึกนี่ประมาณ6 เมตร7 เมตร 50ลึกประมาณ6 เมตรนะฮะ แล้วก็ ซุ้มบันไดนี่อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรคูณ1 เมตร 50นะฮะซุ้มบันไดแล้วก็ระเบียงด้วยครับระเบียงก็ดูประมาณก็2 เมตร นะฮะ2 คูณ 2ประมาณนี้ครับ ซุ้มศาลานะครับพูดผิดนะ ซุ้มศาลาแล้วก็มีตัวเชื่อมด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบ้านพร้อมกันดีกว่า เพื่อนๆต้องการทราบรายละเอียดนะบางอย่างต้องโทรสอบถามน้องน้ำผึ้งนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็มานครสวรรค์ครับ ความสูงนี่ผมดูแล้ว ประมาณสัก1 เมตร 50นะเห็นจะได้นะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเพราะว่ามันมีการหนุนไม้อยู่ พอหนุนไม้แล้วผมอาจจะตอบผิดพลาดนะอันนี้ขอโทษด้วย นี่ครับ บ้านน้องน้ำผึ้งครับ นี่ฮะมานั่งสวยงามมากครับท่านผู้ชมทรงศาลานะฮะศาลาแล้วก็ระเบียง นี่ วันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆครับชี้เป้าซื้อบ้านนะครับฝาบ้านนี้ตีแบบแบ่งใบนะครับแนวนอนนะครับ ด้านในก็เป็นบางใบนะครับ เป็นแนวนอนนะครับนี่เสานะครับเสานี่มีหน้า7นะครับ หน้า7นะครับซุ้มมันศาลานี่อยู่ที่หน้า7เกือบหน้า8อ่ะ หน้า8นะครับตัวเรือนก็หน้า7แล้วก็มันอาจจะอ่อนบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะเป็นบ้านของน้องน้ำผึ้งนะครับชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้กิติ ThaiTime Channel ครับ นี่ตัวเรือนห้องนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น3 คูณ 6นะฮะฝั่งซ้ายก็3 คูณ 6ฝั่งขวาก็3 คูณ 6ตรงกลางนี่ตัวเชื่อมก็จะอยู่ที่ประมาณ ผมดูแล้วเกือบ2 เมตรอะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับชายคาบ้านยื่นมาเยอะเลยนะท่านผู้ชม นะฮะบ้านของน้องน้ำผึ้งนะครับ ใครสนใจบ้านก็ลองสอบถามน้องน้ำผึ้งดูนะครับผมก็ชี้เป้าซื้อบ้านให้นะฮะ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแน่นอนนะท่านผู้ชม ไม่มั่นใจว่าเขาจะแบ่งโซนยังไงผมก็เพิ่งมาถึงนะฮะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ นี่ เนี่ยฮะเพื่อนๆดูครับ นี่ลักษณะการทำนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดหนึ่งนะครับนี่ซุ้มบันไดครับ นะบันไดมีทั้งหมด2ช่วงนะครับช่วงตรงนี้ก็3ขั้นนะฮะ ขึ้นไปฝั่งอีกหน่อยก็3ขั้น นะครับ ฮะ3ขั้นบันไดมันลงเลขขี้ครับนะฮะ3ขั้น3ขั้น ความสูง1เมตรประมาณ1เมตร50นี่ฐานล่างนะฮะท่านผู้ชม ฐานล่างวานน็อตน้ำผึ้งนะครับนี่ก็ยังไม่ได้ลงสีนะยังเป็นไม้ดิบอยู่นะฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมบอกว่า1เมตร50นี่ก็น่าจะใช่นะฮะเพราะว่าเหตุผลว่าดู หนุนไม้ไว้นะ หนุนไม้ไว้ครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในดีกว่า นะครับ นี่นะฮะผมขอสะดุดกล้องนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเพราะว่า เขาผูกเชือกไว้อ่ะ เดี๋ยวขอมุดแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ โครงการน้องน้ำผึ้งนะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะฮะบันไดทางขึ้นนี่ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ2เมตรนะครับ1เมตร50ประมาณนี้ฮะ1เมตร50เกือบ2เมตรนะครับ ขึ้นมาถึงก็มีชานพักนี่ชานพักนี่กว้างขวางเลย นะครับอ่ะขอดูบรรยากาศในบ้านอีกทีหนึ่ง นี่ฮะในฝั่งขวานะฮะตัวเรือนฝั่งขวาก็เป็นห้องรับแขก หรือห้องนอนก็ได้ฝั่งซ้ายก็เป็นห้องนอน นะครับนี่ลักษณะการทำนี่ฝ้าเพดานนะฮะ ใช้ไม้สักทองนะครับนี่ขึ้นไป นะขึ้นมาแล้วครับมีตัวเชื่อมด้วยครับ1เมตร50นะครับตัวเชื่อมระหว่างห้องซ้ายขวานะครับก็อย่างที่ผมบอกนะตัวเรือนบ้านก็กว้างนี่7เมตร50นะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีศาลา นี่ฮะท่านผู้ชมดู นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็ห้องนอนหรือทำเป็นระเบียงนี่ผม ขอโทษนะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้ครับห้องนอนดีกว่านะฮะ ฝั่งด้านซ้ายก็ทำห้องรับแขกนะห้องนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ3เมตรคูณ4เมตรนะท่านผู้ชมไม้ก็แผ่นใหญ่ในการปูนะฮะ นี่ นะครับบานประตูสไลด์นะฝาบ้านนี่เป็นไม้สักนะครับตีฝาด้วยไม้สักทองนะครับฝาห้องนะ มีแนวนอนฝ้าเพดานก็ไม้สักทองนะฮะ นี่ บานหน้าต่างก็ทรงยาวนะครับทรงยาว นี่บานประตูก็สไลด์แบบอย่างที่เห็น นะฮะนี่สไลด์นะเรียนดูนะฮะเป็นบานกระจกนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึงนี่ ครับผมเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้ว นี่ฮะมาดูดิครับว่าห้องนี้มัน3x4แล้วตรงนี้ก็จะทำยังไงครับ3x4เป็นห้องน้ำครับนี่เป็นประตูเปิดไปข้างหลังได้นะฮะ ก็ทำเป็นห้องน้ำไม่2 เมตรนะครับท่านผู้ชม โอเคครับมีบรรยากาศหน้าห้องน้ำเนี่ยมีการทำอย่างนี้นะฮะปิด นะครับห้องน้ำนี่ จาก2 เมตรก็คูณ1 เมตร 50นะครับตัดมา1 เมตร 50แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่ฮะเราออกแล้วตรงนี้ก็ มีบานประตูเปิดไปด้านหลังด้วยแต่ก็ล็อกไว้นะท่านผู้ชมผมไม่เปิดนะแล้วก็เฟียมด้วยนี่เฟียมตรงนี้นะ3 บาน นะเปิดไปด้านหลัง ก็สวยงามครับ โครงการน้องน้ำผึ้งครับสวยงาม นี่ฮะผมมาแล้วนะหน้าห้อง มีมานั่งนะฮะมานั่งก่อนจะถึงโอ้โหนั่งเยอะเลยก่อนจะถึงตรง อะไรเขาเรียกนะฮะตรงนี้ก็ศาลานะฮะศาลามีรางน้ำด้วยนะฮะ โอเคครับนี่คุณฝ้าเพดานนะฮะนี่ไม้สักทอง ไม้สักทองถือว่าฝ้าหลุมสูงนะโปร่ง นะขนย้ายยังไงคุยกับน้องน้ำผึ้งนะประตูทางเข้าห้องนี้ฮะ ก็ถ้าห้องนอนก็2 ห้องนอนนะครับหรือว่าถ้าห้องนอนเดียวก็ทำเป็นห้องรับแขกนี่ก็3x4ครับ บ้านหลังนี้อย่าลืมนะครับว่ากว้าง7 เมตร 50ลึก6 เมตรนะครับเมื่อตัดเป็นระเบียง2 เมตรก็ต้องเหลือ4 เมตรนะฮะเป็นห้องนอนนี่ โอเคนะครับห้องรับแขกก็ได้ห้องนอนก็ได้บานประตูก็อย่างที่เห็นสวยงาม นะครับ เราเดินมาศาลานี่ ศาลานี่ตัวเชื่อมนะครับ2 เมตรนะ2x2ฝ้าหลุมนี่เนี่ยดู นี่เห็นไหมก็ใช้ได้ครับใช้ได้ฝีมือดี นะครับโอเคครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ครับผมบ้านหลังนี้นะครับหน้าบ้านน่ะตัวเรือนนะกว้าง7 เมตร 50นะครับเป็นตัวเชื่อม7 เมตร 50ตัวเชื่อมระหว่าง2ห้องนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้านไปท้ายบ้านก็6 เมตรแต่ตัดเป็นระเบียงให้2 เมตรก็เหลือ3 4ส่วนห้องนู้นนะครับ3 4ตัดเป็นห้องน้ำสัก2 เมตรแต่ว่าพอเข้าไปข้างในห้องน้ำก็ตัดเป็นห้องพื้นที่ห้องน้ำด้วยก็เหลือห้องน้ำ2 เมตรคูณ1 เมตร 50ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสรุปครับ1ซุ้มบันไดครับ1ระเบียงหน้าแล้วก็2ห้องนอนซ้ายขวาและตัวเชื่อมไปข้างหลังระหว่างห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำ1 เมตร 50ศาลาด้วย2x2ครับ วันนี้ต้องไปก่อนชี้เป้าซื้อบ้านโครงการน้องน้ำผึ้งครับสุวรรณค้าไม้อยู่นครสวรรค์ราคาดูใต้คลิปวิดีโอพร้อมเบอร์น้องน้ำผึ้งครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ